Up on the mountain, I see down below. It's easy to lose yourself, I know. Can't hear what you're shouting.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเอกนะวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมก็วันนี้เราได้พาผู้ช่วยตีกูทำไมเนี่ยเราได้พาผู้ช่วยมานะครับหนึ่งคนนี่คือโกคิมคุงนะครับผมเนื่องจากโอ้ยอะไรวะ <laughs> ดีไซน์มาจากไหนวะ
ใช่ ฮะอะไรวะ สายตกสายตกสายตกอ๋อ
ก็เนื่องจากเราผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกม Minecraft มานานก็อยากให้เขามาสอนนะครับสอนเล่นเกม
ใช่วันนี้ผมจะเป็นโค้ช
นะ
Rin_ Zawada หนึ่งวันนะฮะถึงแม้ว่าธรรมชาติวันนี้มันจะไม่เป็นใจเท่าไหร่นะฮะ
ครับ เออ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยธรรมชาติลงโทษ
เฮ้ยน้ำท่วมน้ำท่วม
ธรรมชาติลงโทษ
ถ้าลงโทษเกียร์มึงเอาตายอุดแม่งเลยนี่
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยวันทีนี้เยอะกว่าเดิมเลยผมนี่ขึ้นเลย
ขึ้นมาอีกเพื่อนขึ้นมา
ขึ้นไปกูขึ้นขึ้นไปกูขึ้นเฮ้ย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  บางทีก็เกินไป
โอเคนะ คือ อย่างแรกเราต้องไปตัดต้นไม้นะ
เนี่ย ทำอะไรครับ ตัดต้นไม้อ่า
ตัดตามมาตามมาตามมาตัดต้นไหนก็ได้นี่เอากดเอามือทุบเลยนี่
อ่าอ่า อ่าอ่าตัดต้นไหนก็ได้โอเคตัด
ใช่ตัดให้หมดต้นเลย
ปึ๊บ หมดต้นนะ
เดี๋ยวไปตัดต้นอื่นรอ
โอเค โอเค
โอเค
ตัด
ตัดใช่
นะครับ
โอ้อยู่ดีลูกหมาเกิดด้วยเอกดูสิ
ตอนนี้ก็ตัดต้นไม้อยู่นะครับ ไหนไหนลูกหมา
นั่นไงลูกหมา
อู้หมาเต็มไปหมดเลย
อู้
แมว
แมว
แมวหมาโรเทศเดี๋ยวดิยังตัดต้นไม้ไม่หมดเลยตัดก่อน
ตัดต่อ
เซิร์ฟหนึ่ง
เออ นี่นะ แล้ว
ไม่
เดี๋ยวถ้าเราตัดต้นไม้เสร็จนะเอกเราจะต้องคราฟโต๊ะคราฟใช่ไหมคราฟแล้วเราก็สามารถคราฟของอย่างอื่นได้หมดเลยเว้ย
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
เนี่ย
อ่าฮะครับ
มันสามารถคราฟได้หลายอย่างเลย
อุ้ย Jesus
ใช่เราอย่างแรกเราต้องคราฟ stick เพื่อเอามาทำเป็นอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เริ่มต้นแล้วใครทุบ
ตะ เรือแต่ม้อยเรือแต่ม้อย
อร่อยเนี่ยเกมมัน bug เหรอเกมมัน bug เหรอฮะ
หมด หมดไปหมดเลยโอ้ไม่นะ
ว้าว เอ๊ะเดี๋ยว
ไอเกมมันดีเลยเปล่าเอ้ยหมา
มองแปลกๆ
หมามองไปแปลกๆมันเดินไปละสร้าง เราเอ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยหมาเกิดธรรมชาติอู้ธรรมชาติลงโทษ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมาเกิดโดนพลักการ
เกิดมาทีนึงโตเลย
เฮ้ยเฮ้ยเท่ว่ะ
โอ้ยจะมืดแล้ว ดูดีจะมืดแล้ว
เอ้ยเออว่ะจะมืดแล้ว
เดี๋ยวเราจะต้องหาลงเหมืองไหม
จิบหายแล้ว
หรือยังก่อน
ลงเมืองอ่ะ
ใช่ หรือยังก่อน
เนี่ยเอาขึ้นมาทำไมอ่ะอยากขับของเอ้ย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 ยังเนี่ย
เฮ้ย อะไร
เกิดอะไรขึ้นเอ้ยแอปเปิล อยู่ดีๆก็เจอแอปเปิล
อุ้ยอุ้ย
อ่า
อุ้ย มา
เอ้าไอ้คิมมึงไปตีมาทำไม
มาโกรธมาโกรธ
ลูกหมาไล่กัดมึงแล้วเนี่ย ลูกหมาไล่กัดมึงเลยเนอะ
มึงก็ช่วยกูสิ
ลูกหมามาแล้ว ไอ้เงี้ยตีหมา เออเออ ดี
มันมาเป็นฝูงเลย ไม่อยู่แล้วอยู่แล้ว
มา
จบแล้วจบแล้วไม่น่ามือบอลเลย หนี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  นี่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 เราเจออาหารแล้วเราเจออาหาร
กินแอปเปิล อุ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรระเบิดวะไอ้เชี่ยโอเค
วางโต๊ะครับวางโต๊ะครับเอกวางโต๊ะครับวางโต๊ะครับเราจะฆ่าพวกนี้กิน
อะไรระเบิด ตัวครับ ตัวครับมันพังเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย
เชี่ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรกันนี่เราไม่ต้องกล้าแกะ
กระจุยกระจาย
เยี่ยมมาก
เฮ้ย อะไรกลมๆวะ
ฮะ ลูกน้อยนาเหรอ
ไม่เห็นอะไรไอ้นั่นกินนั่นอะไรอ่ะ
อะไร
ตัวอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ มาเฮ้ยไอ้คิมมัน
เอก เอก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 
ถืออุปกรณ์
เอก
ฮะ
ลืมไปใช้ขวานที่ไม่ได้
เอ้าไอเวนนี่อะ
มันมี World Edit อยู่
โอ้อุ๊ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
ยังไงโอ้โอ้ตา
World Edit
อ๋อไอ้เชี่ยขุดเองก็ได้วะ
โอ้ย
เอาตายเอ้ยลงบ่อน้ำ
อะไรอะคืออะไรเดี๋ยวกลับไปรับเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น มันต้องมีตัวอะไรสักอย่าง
ว่าใช่มันมีตัวอะไรไม่รู้อยู่บนต้นไม้
ไหน
อุ้ย
นี่
ผีผี
<laughs> นี่
ผีตีผีตี
ตัวอะไรอยู่ต้นไม้
ดูสิท่านผู้ชมตัวอะไรนั่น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 แง่ง
ไหน หมาหน้าไม่กำหนด
โอ้ยโอ้ย
ไอ้กิม
ไอ้เหี้ย
ไอ้กิม
ไม่
ไอ้กิมมาไอ้กิมมา
จบละ จบละโค้ดตายจบละเอ้ามาได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
หนี
อุ้ยมายิงซอมบี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยดูมันยิงดีดูมันยิงดีมันจะช่วยเราหรือมันจะอะไรเนี่ย
เอ้ย เอ้ยมันยิง หมามันมีเลเซอร์ไอ้คิม
เออใช่ เอก
เฮ้ยอะ
ว่ามันควรหนีนะเขาทำเอกตามมาตามมา
หมามันอ้าปากมันค่ำ
เขาทำ
เสียงอะไรปอกแป๊กปอกแป๊ก ไงถ้ำตรงนี้
อุ้ย
ไปทำไมตรงนั้นเนี่ยถ้ำตรงนี้ก็มีเออ
จบละ เนี่ยถ้าตรงนี้ก็มี
<laughs> ด้วย
นั่นแหละ เอกทีพีมาทีพีมาเลย
ทีพี
มาเลยมาเลย <laughs> จังหวะนี้
ทีพีไม่ได้
โอ้จบละ
ไอซอมบี้บวกอ้าวโอเค
เออโอเค
เรานี่ข้างล่างอะถ้ำอยู่ข้างล่างนี่
นี่ประเด็นคือจะตายแล้วไง
มีรูนี่มีรู
ไม่อยู่ละและ
เอาอีก
ไม่มีบล็อกอุด
ทำตัน
โอชิดละ
ทำ ออริจิต
โอตายแน่
เอา ผีถือปืนผีถือปืน
ประเด็นขึ้นไม่ได้วันดีหมาน้อย Hello motherfucker
ผี
โอ
โอ้้ ยอะไรวะเนี่ย จะกลัว
จบแล้ว
ซอมบี้ นี่เราต้องขึ้นภูเขาไงคิมภูเขา
ใช่ใช่ขึ้นภูเขา
ขึ้นภูเขา
เดี๋ยว ภูเขามีปืนภูเขามีปืน
พี่มีปืนยิงโอ้ยเอ้ยคิมหมู่บ้าน
ผีปืน ฮะ
หมู่บ้าน
เฮ้ยผีไม่หมาผีตีหมาบ้าตี
หมู่บ้าน อ่ะ
อ้าว
ไอ้คิมกูเจอหมู่บ้านไปหมู่บ้านเร็ว
ไปหมู่บ้านไปหมู่บ้านไปหมู่บ้านก่อนที่เราจะตาย
เร็วเร็ว หมู่บ้านบ้านไม่ใช่
ไปหมู่บ้านโอ้ยโอ้ยเจอคนแกะ
ไม่ใช่หมู่บ้านเนี่ยมันบ้านใครก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าว
บ้านใครอ่ะ
จบเลย
เข้าไปดิ
ฆ่าแกะฆ่าแกะฆ่าแกะ
แกะ
เราจะได้นอนไงเอก ฆ่าแค่แกะ
โอ้
ฆ่าแกะในเกมนี้เราจะได้ครับเตียงนอนไงเออ
โอ้ โอ้โอ้ มันไม่มีอะไร
ใช่โอ้แกะมีเยอะมากเลย
มันไม่มีอะไรเสียงอะไร เอออะไรดาวตกเหรอ
ไม่รู้หนี ไม่น่าใช่นะ
ไม่ก็พัดมาดาวตก
เท่าที่จำได้ไหมครับไม่มีดาวตกนะ
นี่มันดาวขึ้นไหมไม่ใช่ดาวตก
ดวงลงละ เดี๋ยวเราครับเตียงนอนแล้วเรานอนกันนะเออ
เอ้ยเอาวะ
เฮ้ยนี่
ยังนอน
เราได้เตียงนอนแล้วนี่
อีทนอนไหม
เรานอนกันก่อนเดี๋ยว
นอนละ
นี่ เออเราก็จะได้นอนงี้นะทุกคน
เออ
เออ แล้ว
นอน
เออนอน
อะไรโป้งป้างวะ
เรานอนเพื่อเรา save ไงเออ
ไอ้นอนให้เซฟอ่ะ
เฮ้ย ไม่ออกบ้านดีกว่า
อะไรวะ <laughs>
ไม่ออกบ้านดีกว่า
ทำไมวะ
รู้สึกไม่ดี
ไป
โอ๊ย เอ้า ปลอดภัยเลยเหรอ
โอ้ยกูตกมา
เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เออ
ไหน
ตกใจเมื่อกี้มีหมาคิม
ยังฆ่าแกะอยู่เลยฆ่าแกะอยู่เลย
โอ้เก๋เมื่อกี้กูเจอหมาตกใจเมิด
เฮ้ยตัวอะไรตีเลียวอ่ะ นี่
ไม่รู
มีดาบหินป้องกันตัว
้ ฉันเจอทานด้วยล่ะฉันขุดทาน
ส่วนฉันเปิดกล่องฉันได้ทานเลยเฮ้ยตัวอะไรตีอ่ะ
แต่เกมนี้เขา อ้าวเปิดกล่องได้ถ่านปกติในนี้มันได้ถ่านรัวใช่ไหม
โอ้ย
อันนี้เราต้องเอาถ่านฟรีเอ้ยเอาถ่านฟรี
เอกอยู่ไหน
เสียงอะไรอ่ะไอ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ไม่ เอกอยู่ไหน
โอ้โอ้หมอหมอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้บอลเกนกี่บอลเกนกี่
วายวาย
หน้ายิ้มนั่นหมา
หมา
ไอ้ยิ้มโอ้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 
นี่สู้กับหมาสู้กับหมาสู้กับหมาโอ้ย
มันปล่อยพลังได้ด้วย เอ้ยเอ้ยคือมองหน้าไปทำไมเหรอลูก เอ้ยคิมอย่าไปตีมัน
จุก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 โอ้ย
ลุกอ่ะ โอ้เฮียมันรูเลย
โอ้ยอีกแล้ว
โอ้ยขี้เป็นรูเลยหมานี่น่ากลัว
ตายอีกแล้วโอ้
จัด
จบละ
ผมนี่วิ่งเลยเย้ยเกลียด อุ้ยเป็นรูเลย
โอ้ย เออ
เร็วที่นี่ไม่ปลอดภัยที่นี่ไม่ปลอดภัย
จบละ ไม่ปลอดภัย
เฮ้ยทะเลมีอะไรเนี่ยโอ้มีหินตรงนั้นมาทำไมวะน่ะ
เอกเราต้องไปผจญภัยเว้ยหนีหมาเอ๊ะ
รุนไฟวิ่งหนีมาไอ้ยี่ไม่อะไร
เดี๋ยว หมาเมื่อกี้หายแล้วไอ้หมาบ้าเมื่อกี้หายแล้วดูดิไม่มีละ
อะไรอ
เออมีแต่หมาปกติเออธรรมชาติธรรมชาติแต่เดินแปลกๆอยู่นะ
เออ ธรรมชาติ ไม่ใช่ไม่ใช่มันผุดเข้ามาอีกนี่ก็ไม่เอานะ <laughs> มาแบบงอมาสปอตเออหมาตรงนี้เต็มเลยเอาฝนตก
เออ แต่ อ้าวไม่ตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ไม่ดี location ไม่ดี
โอ้ลิขิตหมาเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
อะไรอะไรทีม
โอ้อยู่ดีหมาก็ให้ของเอก
ไหน
นี่ดูดิดูดิ อู
อู้
้
อู้
อู้
อู้ลาล่า
หมาให้บล็อกเพชรด้วยดูดิบล็อกทองโอ้โห
โอ้โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะชิบหายเฮ้ย
โอ้โหรวยเลย จะไม่ยอมตายจะไม่ยอมตาย จะไม่ยอมตายเด็ดขาด
หมามันเปลี่ยนร่าง
จะไม่ยอมตายโอ้
อะไรวะเนี่ย หิมหมาตรงนี้เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยว เอกหน่อย
วิ่งวิ่งเร็ว
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
วิ่งเร็ว วิ่งแบบพี่ตูนนี่ใช้บล็อกทองให้เป็นประโยชน์ <laughs> โอ้ย
เฮ้ยมันไม่ตามมาแล้วหรือเปล่า เฮ้ยมันมามันลอยมาเลยเมียห
เอา มืดมองไม่เห็น ตาบอด
มาผี
ตาบอดเอกตาบอดมองไม่เห็นตาบอด
เอกไม่
เอกตาบอด ตา
โอ้โอ้โอ้ no โอ้ no โอ้
โอ้ตาย
เราจะ โอ้ย
โอ้
มาได้ไง
เอ้า อะไรเนี่ยหลุมดำเหรอใหญ่อุ้ยชีพหมอ เราให้ทอง <laughs> เราให้ทอง
ร้อยทอง
เราให้ทอง
ร้อยทองร้อยทอง
เราให้ทอง
เอามาหาย
ไปแล้ว เอ้าไม่มีทางออก
ง้อย อ้าว
อ๋ออ๋อนี่ไงทางออก
เชื่อกูก็ไม่มีอ๋อ
ไปละ
ไอ้เหี้ยนี่
ไปละ
ไอ้สัตว์
นี่ทางออกนี่
เอ้ยไปด้วยเราด้วย
มาเร็วอ้าว
อ้าว
ทางตัน
เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ no
โอ้โห
มาซีหมาโง่มาซีได้จริงมาซี
มา
โอ้ย
นี่
หมุดไม่ทัน
โอ้ยหมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวก่อนที่จะมาเต็มไปหมดรอก่อนรอก่อน
ถ้าเราโดนตีนี่ถ้าเราไปตีหมานี่จะชิบหายไหม
เดี๋ยวแล้วทำไมไม่ใส่กรอบเพชรไว้
เอาใส่ก็ได้อ่ะปับปับปับ
เออ จะได้ดูแบบคูล
ไงตีหมาดิคิมตีหมา
ๆก็แย่แล้ว
<laughs> เฮ้ยโอ้โห ชิด หมอตอมล่อหมอตอมล่อ
ไปแล้วจบ
เฮ้ยลามา
เอกจบ
เสร็จละอ่ะเสร็จละ
เอา
เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จละเออเดี๋ยวมึงหาสู้ปิดคลิปกันเลยก็ได้เดี๋ยวกู
โอ้ โอเค
เออ ใช่อ่ะ
เฮ้ยคิม
ปิดชื่อ ปิดชื่อกูเอง
ปิดคลิปโดยการที่มึงอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
<laughs> มาอยู่กับกู
ไปด้วย ไปด้วยด้วย อึบอึบอ่ะ มา
เออ
<laughs> โอเคเราไปยืนมอง
โอเค เฮ้ยมีธนูปัก เอาดิ
โอเคนะครับ
โอเคครับ
ก็
ยังไง สำหรับคลิปนี้
<coughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้เลยครับก็นะฮะ
ใช่นะฮะ
ตอนที่เราเล่น Survival เนี่ยเหมือนจะ <laughs> ไม่ได้สอนอย่างจริงจังเลยดูรูโบเลย <laughs> ไปแล้วอะไรกูกบนะ
ใช่เป็นรอยโอ้ย
เอาวันนั้นปิดเลย
พิเศษสุดด้วยสำหรับคนที่อกหักเลยเนอะ จะมันอย่างใดแต่ก็อกหักได้